เอาละครับ ก็ต้องขอกราบสวีดัสสวัสดีกับคุณผู้ชมทุกๆท่านเลยนะ ในวันนี้เนี่ยเราก็กลับมาอยู่กับเกม Bleach Soul Resonance กันอีกเช่นเคยนะครับ ซึ่งในวันนี้เนี่ยผมจะมาแนะนำในส่วนของผู้เล่นมือใหม่ แล้วก็คนที่กำลังเตรียมตัวรอเกมเปิดนะครับ ที่ยังไม่ได้เล่น CBT นะ ว่าในช่วงแรกเนี่ยผู้เล่นสายฟรีหรือว่าผู้เล่นสายเติมน้อยอย่างเราๆนะครับ ควรเริ่มทำอะไรก่อนดี เพราะเดี๋ยวพอผ่านวันที่ 1 ไปปุ๊บข้ามไปวันที่2เนี่ยมันก็จะมีเรื่องของระบบใหม่เนี่ยปลดล็อกอีกเพียบเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเลเวลที่สูงขึ้น กับอุปกรณ์ต่างๆ ที่ต้องไปหายัดมาใส่เพื่อเพิ่มพลังในส่วนของตัวละครด้วยนะครับ เดี๋ยวในคลิปนี้เนี่ยก็จะมีคำตอบให้ด้วยนะครับผม แต่ก่อนจะไปชมคลิปเนี่ยอย่าลืมฝากกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ ขอแนะนำร้านซี่การ์ดร้านเติมเกมมือถือราคาถูกสะดวกปลอดภัย การันตีเนี่ยไม่มี refund แน่นอน 100% นะครับ หากใครเนี่ยสนใจที่จะเติมเกมมือถือราคาถูก หรือเติมเกม Bleach Soul Resonance กับทางร้านซี่การ์ดเนี่ยก็อย่าลืมกดที่ลิงก์ใต้คลิปกันด้วยนะ เรามาเริ่มกันในส่วนของเรื่องแรกเลยนะครับ เรื่องแรกเนี่ยก็คือทางฝั่งของโหมดเนื้อเรื่อง ไม่ว่าจะเป็นทั้งธรรมดาแบบยากแล้วก็การต่อสู้สุดโหดเนี่ยแนะนำว่าให้ไล่ลงให้ครบเลยนะครับ พยายามเก็บดาวให้มันตันด้วยนะ เนี่ยอันเนี้ยต้องการอยู่ประมาณ 27 ดาวแล้วก็ไล่เก็บให้ครบครับ เพราะว่ามันจะมีของเอาไว้ทำตัวไม่ว่าจะเป็นการบวกอาวุธ หรือว่าอัพในส่วนของเลเวลตัวละครด้วยนะครับผม รวมถึงเงินค่าเงินต่างๆเนี่ยให้กับเราค่อนข้างเยอะมากๆเลย ตรงเนี้ยผมว่าหลายคนเนี่ยทำกันอยู่แล้วนะครับ แต่สิ่งที่เราจะไม่ได้สังเกตเลยก็คือทางฝั่งของการ free roam เกมเนี่ยจะมีเรื่องของการเดินหรือว่าการหาของต่างๆใน map เนี่ยค่อนข้างเยอะด้วยนะ แล้ว map เนี่ยมันไม่ได้มีแค่ map เดียวนะครับ มันมีหลาย map มากๆเลย อย่างเช่น พวกตามรอยสมบัติอย่างเงี้ย เห็นไหมว่าผมเนี่ยทำเรื่องของ map เนี่ยไปเยอะมากๆแล้วนะครับ มันจะมีความคืบหน้าบอกว่า map เนี้ยปลดแล้วให้เราเนี่ยเข้าไปเก็บกล่อง ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเราสามารถกดติ๊กแล้วก็วิ่งเข้าไปเก็บได้เลยนะครับ อย่างเช่นอันเนี้ยถ้าเกิดว่ามันไม่มีรูปใช่ไหมเราต้องถ่ายรูปก่อนนะครับ แล้วกดไปเนี่ยเกมก็จะพาเราไปได้เลยนะ แล้วเราเนี่ยก็วิ่งหากรว่าอยู่ตรงไหนบ้างนะครับ ตามจุดต่างๆ ซึ่งมันไม่ได้ยากอย่างที่หลายๆคนคิดนะครับผม แล้วเราเนี่ยก็จะได้ในส่วนของเพชรที่เอาไว้เปิดกาชาเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 580 อันนี้คือเขาเขียนว่าคาดว่าจะได้รับนะครับผม ทั้งหมดเลยนะ หลักๆที่ให้ทำเนี่ยก็จะมีอยู่ประมาณ 3-4 อย่างตรงนี้นะครับผม เราก็มาไล่เก็บให้ครบเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นวันที่ 1 วันที่ 2 วันที่ 3 นะครับ อันนี้คือมันจะไล่ปลดตามวันไปเรื่อยๆ ก็ไปสำรวจโลกซะ เดิน free roam หาของต่างๆในเมืองนะครับ แค่นี้แหละ เราก็จะได้เพชรเนี่ยไปเปิดกาชาอย่างอู้ฟู่แล้ว ในส่วนของกิจกรรมเนี่ยก็มีให้ทำด้วยเหมือนกัน ผมคิดว่า Open Beta เนี่ยน่าจะคล้ายๆกับ CBT ที่เรากำลังเล่นกันอยู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการล็อกอินรายวัน ไดอารี่ อะไรพวกเนี้ยที่มันจะมีเรื่องของวัน 7 วันเนี่ยให้เราเก็บสะสม แต่ในส่วนของรางวัลตรงเนี้ยมันอาจจะไม่เหมือนกันก็ได้นะ ตอนเกมเปิดอาจจะมีตัวละครมาแจก หรือไม่ก็ใบกาชาที่ ดูหรูหราหมาเห่ามากกว่านี้นะครับผมแล้วมันยังมีในส่วนของพวกกิจกรรมที่เราต้องไปทำอาหารทำอะไรพวกนี้ด้วยนะอย่างอาหารตรงเนี้ยถ้าเกิดใครไม่ทำเนี่ยเสียดายแย่เลยนะครับเพราะว่ามันจะให้ในส่วนของเพชรเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 40-40 ทุกครั้งที่เราทำอาหารเลยเราแค่กดไปเข้าร่วมตรงเนี้ยมันก็วาร์ปไปแล้วนะครับพอวาร์ปไปปุ๊บเนี่ยเราสามารถทำอาหารได้มันจะมีสูตรบอกว่าเราต้องใส่อะไรบ้างผลไม้ปลาเผาแพนเค้กอะไรพวกนี้ก็หยิบใส่ให้หมดนะครับถ้าเกิดว่าเราใส่ผิดเนี่ยมันก็จะบอกนะครับว่าอันไหนมันไม่เข้ากับเมนูก็ถอดออกไปแค่นั้นเองและเรื่องต่อไปเนี่ยคือการบริหารในส่วนของอุปกรณ์แล้วก็ของอัปเกรดตัวละครต่างๆนะครับซึ่งแน่นอนว่าช่วงหลังๆเนี่ยตัวละครพวกระดับ SR เนี่ยอาจจะทยอยมาให้เราเนี่ยเยอะมากขึ้นหรือไม่ก็อาจจะได้จากการเปิดกาชาเกลือนะแน่นอนอยู่แล้วครับมีกันทุกคนนั่นแหละมันจะมีในส่วนของพวกเนี่ยสมุดแต่ละอย่างเนี่ยให้เราเนี่ยไปฟาร์มหากันมารวมถึงตัวการ์ดของตัวละครด้วยนะครับสามารถพัฒนาแล้วก็อัปเกรดมากขึ้นได้เห็นปะมันขึ้นได้สูงสุดเนี่ยไปเวล 20 เลยนะครับแล้วมันก็จะปลดไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแบบเนี้ยมันเลยทำให้หลายๆคนเนี่ยเริ่มอัพตัวกันเยอะนะครับผมอย่างเช่นตัวเนี้ย ผมเริ่มเล่นตั้งแต่แรกๆก็คือเป็นตัวแจกมาในช่วงแรกให้เราเล่นเลยเราก็อัพยาวเลยจนแบบของมันเนี่ย ทั้งหมดเนี่ยครับโดนส่งให้ตัวนี้หมดเลยพอเราได้ตัวใหม่อย่างเบียคุยะมาหรือว่าอุราฮาระมาอย่างเงี้ยไม่มีของไปอัพแล้วก็ลูกไฟหรือว่าตัวพลังวิญญาณเนี่ยก็หมดแล้วไม่สามารถฟาร์มหาได้อันเนี้ยอาจจะซวยได้นะครับผมแนะนำว่าเราเนี่ยควรเก็บของไว้ให้ตัวหลักหรือว่าตัวที่คิดว่าน่าจะได้ในช่วงต้นๆทำไว้ก่อนดีกว่าถ้าเกิดเราเอาไปอัพทุกตัวเลยเนี่ยลำบากแน่นอนเนื่องจากว่าเกมเนี้ยไม่ได้มีในส่วนของการ กดย่อยหรือว่ากดคืนของทั้งหมดเพื่อไปอัพอีกตัวหนึ่งเพิ่มนะครับ คืออัพไปไหนแล้วเนี่ยก็จะคาอยู่งั้นเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งอาวุธทั้ง skill หรือว่าตาประดับอะไรต่างๆนะครับ และเรื่องสุดท้ายเนี่ยก็คือพวกระบบต่างๆที่มันเนี่ยสามารถเพิ่มในส่วนของ damage เราได้ในช่วงแรกที่จะอยากให้ทำเลยก็คือฝั่งของท้าทายนะครับอย่างท้าทายเนี่ยมีคำสั่งปฏิบัติการให้เราเนี่ยสามารถเข้าไปแล้วก็ไปลงดันตีบอสเรื่อยๆเปื่อยๆนะครับมันจะมีของเนี่ย เป็นแต้มตรงนี้มาให้เราเนี่ยได้แลกด้วยนะครับมันจะมีบอกเลยนะว่าแลกอะไรได้บ้างต่างๆเนี่ยน่าใช้ทั้งนั้นเลยนะครับแล้วก็ในส่วนของเลเวลปฏิบัติการเนี่ยยิ่งถ้าเกิดเราเลเวลสูงขึ้นใช่ไหมเราก็จะได้รับในส่วนของใบสุ่มกาชาด้วยแล้วก็ได้เพชรในการเอาไปสุ่มกาชาเพิ่มได้อีกนะครับหลักๆเลยก็มีแต่คุ้มๆทั้งนั้นเลยอันนี้คือจะ reset อีกประมาณ2วันนะครับไม่รู้ว่าตอนเกมเปิดเนี่ยจะมีการปรับเปลี่ยนตรงนี้หรือเปล่าเพราะว่าข้อมูลส่วนใหญ่เนี่ยก็มาจาก CBT ทั้งนั้นนะครับผมอาจจะมีการปรับเปลี่ยนในอนาคตก็ได้รวมถึงทางฝั่งของพวกการอัพตัวต่างๆด้วยอย่างเช่นเนี่ยถ้าเกิดเราอยากจะได้ตาประทับ1ชิ้นใช่ไหมครับเราก็ต้องมานั่งลง quest ในพวกนี้เพื่อปลดล็อกอีกหลากหลายมากมายเลย อย่าลืมแวะเข้ามาทำด้วยนะครับ อีกอันหนึงก็คือการฝึกฝนด้วยนะครับ ตรงเนี้ยถ้าเกิดใครอยากจะเคลียร์ให้มันจบๆไปเนี่ยก็ทำไว้ตั้งแต่วันแรกเลย เพราะมันให้เพชรเนี่ยค่อนข้างดีเลย อาจจะไม่ได้เยอะมากแต่ว่ามันมีหลายอย่างให้เราทำเห็นปะนี่ถ้าเกิดมีตัวละครมากขึ้นเรื่อยๆเนี่ยก็จะมีเพชรเนี่ยโผล่ขึ้นมาให้เราเนี่ยอีกเยอะเลยนะครับ ฝากไว้หนึ่งเรื่องแล้วกันนะครับผม ตอนนี้ผมได้เปิดกิลด์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็มีคนเนี่ยเข้ามาอยู่กันเต็มไปหมดเลย แต่ผมไม่รู้ว่าเป็นใครบ้างนะ ถ้าเกิดใครอยากจะสมัครเข้ากิลด์มา หรือว่ายังไม่มีกิลด์เนี่ยก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับผม เพราะว่ากิลด์เนี่ยมันก็จะมีของรางวัลที่ค่อนข้างดีอย่างหนึ่งเลย อันเนี้ยถ้าเกิดเราเก็บครบเนี่ยมันก็จะได้เหรียญบริจาคกิลด์ไปด้วยนะครับ ไอ้พวกนี้ก็เอาไปแลกของรางวัลได้ในร้านค้าตรงเนี้ย เห็นไหมว่ามีหลายอย่างเลยผมก็แลกไปเยอะแล้ว แล้วก็ในส่วนของตัวกิจกรรมตรงนี้ที่เราเนี่ยต้องมานั่งลงกันด้วยนะ ยิ่งถ้าเราลงได้หลายๆรอบหรือว่าขึ้นเลเวลเยอะๆเนี่ยมันก็จะมีตัวแต้มกิลเนี่ยได้แลกของรางวัลเยอะขึ้นด้วย รวมถึงของจิปาถะทั่วไปอีกมากมายเลยนะครับ ตรงนี้ถ้าใครที่ไม่มีกิลเนี่ยก็จะไม่ได้รับไปด้วยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยยังไงช่วงวันแรกๆก็รีบหากิลกันเลยนะครับผมอ้อแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่ผมลืมพูดไปนะครับ ก็คือกาชาเนี่ยถ้าเกิดว่าเราเปิดที่มันเขียนว่าแบบกำหนดไปแล้วเนี่ยตู้มันจะหายไปเลยนะ มันจะกลายเป็นว่าเหลือแค่ 3 ตู้เท่านั้นนะครับ ก็คือตู้ที่เป็น Standard Character เนี่ยที่สามารถเปิดได้ประมาณ 80 โลแล้วออกใช่ไหมครับ แต่ก่อนหน้านั้นนะมันมีให้เปิดเนี่ยอยู่ประมาณ 50 ครั้ง อันเนี้ยผมแนะนำว่าใครที่ยังไม่ได้เปิดตู้แบบกำหนดนะ ให้มาเปิดตู้นี้ไปก่อนเลยนะครับผม เพราะว่ายังไงซะ stack ที่เก็บไว้เนี่ยมันก็อาจจะถึง 300 ในเร็วๆนี้ก็ได้สำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะ ถ้าเกิดว่าผมเนี่ยมีข้อมูลที่ผิดพลาดตรงไหน ผมต้องขออภัยด้วยนะครับ ในวันนี้เนี่ยผมต้องขอตัวลาไปก่อน เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันนะ สวัสดีครับ